ชีวีมีสุขอย่างยั่งยืน
การดำเนินกิจกรรมวันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทย เพื่อสร้างความต่อเนื่องระยะที่สอง และโครงการโคกหนองนา อารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนตำบลหนองอ้มบ้านเบน หมู่สี่ ตำบลหนองอ้ม อำเภอทุ่งศรีอุดม โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งศรีอุดม ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ดำเนินกิจกรรมวันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทย เพื่อสร้างความต่อเนื่องระยะที่สอง และโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ที่ได้รับการถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม จากสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ เป็นองค์แรกของโลก ตลอดจนเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ ให้เป็นที่ประจักษ์ถึงวิสัยทัศน์ และพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อให้กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมมือกันจัดกิจกรรมวันดินโลก เป็นประจำทุกปี ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ เป้าหมายที่ สิบเจ็ด ด้านหุ้นส่วนการพัฒนา โดยร่วมกันจัดกิจกรรม เพื่อให้เป็นวาระสำคัญในการสื่อสารความสำคัญของทรัพยากรดิน ว่ามีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์ทุกคน โดยมีจ่าอากาศเอกวิทมนชัยมงคล นายอำเภอทุ่งศรีอุดม เป็นประธาน
สร้างความต่อเนื่องครั้งที่สอง และโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร
และกล่าวรายงานการดำเนินงานจากนายถาวรแสนเพ็ง พัฒนาการอำเภอทุ่งศรีอุดม
ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมวันดินโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานีตำรวจภูธรทุ่งศรีอุดม ผู้นำกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการ คณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านเบนนนดู เครือข่ายโคกหนองนา และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดสิบ คน ซึ่งมีกิจกรรมที่ดำเนินงานในครั้งนี้ คือ หนึ่ง กิจกรรมเอามื้อสามัคคี ปลูกต้นไม้ ห่มดิน บำรุงดิน ปลูกกล้วย จำนวน หนึ่งร้อย ต้น สอง แบ่งปันพันธุ์พืช อำเภอทุ่งศรีอุดม มอบพันธุ์ไม้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งพัน กล้า และ สาม การสาธิตการทำปุ๋ยหมักกลับกรอง และการบำรุงดิน โดยการห่มดินแบบแห้งชามน้ำชาม